ไปจีน
ไปทำงานเมิดนี่ก็อยู่ ไปเก็บก็ไม่ได้
ชูวิทย์เตรียมไปจีนเพื่อเปลี่ยนตับ ขอบคุณทุกกำลังใจ เผยกลับมาครั้งนี้คงไม่เหมือนเดิม ชูวิทย์เตรียมไปจีน 18 มีนาคมนี้ให้หมอเปลี่ยนตับ โดยอาจจะต้องฉีดยาฉายแสงให้ก้อนมะเร็งเล็กลงกว่า 5 เซนติเมตรก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ เผยกลับมาครั้งนี้คงไม่เหมือนเดิม แค่มาสู้คดีและรักษาสุขภาพ ไม่เอะอะโวยวายพาดพิงใคร ยกเว้นจำเป็น วันนี้คือวันที่ 14 มีนาคม 2568 นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมือง ได้ไปร่วมรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ กับนายสรยุทธสุทัศนจินดา เป็นการเปิดตัวผ่านสื่ออย่างเป็นทางการครั้งแรก หลังจากที่ไปรักษามะเร็งที่ประเทศอังกฤษและกลับมายังประเทศไทย โดยตอนหนึ่งนายสรยุทธได้ถามว่าในช่วงนี้ชีวิตหยุดทุกอย่างโดยสิ้นเชิง เพื่อไปรักษาตัวใช่หรือไม่ นายชูวิทย์ตอบว่าใช่ แล้ววันอังคารที่ 18 มีนาคมนี้จะไปที่เมืองจีน เพื่อไปเช็ค แล้วก็จะทำการเปลี่ยนตับ อย่างไรก็ตาม ต้องให้ก้อนมะเร็งเล็กลงให้น้อยกว่า 5 เซนติเมตรจึงจะเปลี่ยนได้ ถ้าเกิน 5 เซนติเมตรหมอจะไม่ผ่า ของผมมันก็เกิน แต่ว่าก็ต้องพยายามทำให้เล็กลง การทำให้เล็กลงก็อาจจะต้องฉีดยา อาจจะต้องฉายแสง อย่างผมคนก็บอกว่าผมต้องการแสง ตอนนี้แสงผมเต็มเลยในตัว เพราะฉีดอยู่เรื่อย ฉายอยู่เรื่อย นายชูวิทย์กล่าวว่าตอนไปรักษาตัวในต่างประเทศ
ลัก
เป็นเวลาที่ได้อยู่กับตัวเอง เป็นเวลาที่
ยายซื้อลัคกี้เฟรมมาใช้ดีกว่าสองหัวฟู่
ได้ระลึกถึงความผิดพลาดระลึกถึงสิ่งต่างๆ
ซื้อมาให้
ซึ่งดีที่เราได้อยู่คนเดียวเงียบๆ บางทีก็ไม่ได้พูดกับใครเลยเป็นอาทิตย์
เขาว่าลัคกี้เฟรมสองหัวฟู่อะนะเขาขายเป็นชุด
ตอนนั้นร่างกายก็ทรุดโทรมน้ำหนักก็เหลืออยู่ 60 กว่าปกติก็ 70 กว่า
เขามีหัวเดี่ยวก็หัวคู่จะเอาหัวเดี่ยวหัวคู่ก็ได้หัวเดี่ยวก็ได้เนาะ
สูงสุดก็ 100 กิโลตอนอยู่ในสภา
ได้
อย่างไรก็ดี
นี่
ผมคิดว่าชีวิตคนเราก็เหมือนในเพลงที่คุณสรยุทธ์เปิดนี่แหละมีทั้งตกต่ำ
เป็นหัวนะ ข้างบนพ่อเป็นหัวเดี่ยวหัวคู่
มีทั้งขึ้นมาสูงแล้วก็ใด
เอาคู่ก็ได้
ๆก็แล้วแต่
คู่คือชายสองนะเนาะ
ล้วนเป็นสิ่งที่อนิจจัง
หัวเดี่ยวก็ได้
เราควรที่จะรู้ตัวระวังตัวไว้ตลอด
เออ
ผมได้อ่านคอมเมนต์หรืออ่านอะไร เวลาที่ผมไปก็มีผู้ที่ให้กำลังใจผม แนะนำผมหลาย ๆ อย่าง ผมก็เลยไม่มีโอกาสจะขอบคุณ ผมก็เลยขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยว่า ขอขอบคุณประชาชนทุกคนที่ส่งกำลังใจให้กำลังใจผม วันนี้ผมก็กลับมาแล้วก็ถือว่ามาคุยกับคุณสรยุทธ์กับคุณไบรท์เป็นการเปิดตัวครั้งแรก แต่ผมคงไม่เหมือนเดิม ผมคงไม่ได้พูดจาเอะอะโวยวายหรือว่าอะไรนะครับ แล้วก็พาดพิงหรืออะไร ยกเว้นเรื่องที่จำเป็น
ซื้อฮอร์โมนมาพ่นยาย
ผมก็ไม่ได้ไปพูดเอ่ยชื่อนะเพราะขี้เกียจจะไปขึ้นศาลแล้วนะครับ
จ้ะ ใช่ฉีด
ก็กลับมาครั้งนี้ก็มาต่อสู้ทั้งคดีด้วย
ฉีดให้มันงามหน่อยเอ้ย
แล้วก็มารักษาสุขภาพด้วย
เอาสองอย่างฉีดทีเดียว
ก็เราอยู่ภายใต้กฎหมายก็ต้องเชื่อฟังนะครับว่าคดีหมิ่นประมาทออกหมายจับก็โอเค
แต่แบบ
มีหมายจับกลับมาก็ไปมอบตัว แล้วก็ให้ประกันตัวห้ามออกนอกประเทศครับเพราะผมจะไปรักษาตัวก็ต้องไปขอซึ่งชีวิตก็ไม่ได้มีอะไรง่ายหรอกครับ
ยืมยังไม่ได้นี่ก็ยังไงเนี่ย ก็บอกแล้วว่าอย่าไปปล่อยเนาะ
แต่มันก็ทำให้เราแกร่งไง
นี่เขาก็อยากปล่อยเอ้ย
มันทำให้เราแกร่งทำให้เราเรียนรู้
เงินน่ะนะ ยืมเราไม่ได้
นายชูวิทย์กล่าว
ดอกก็ไม่ได้ ทุนก็ไม่ได้คืน โอ้ ไม่ไหวดอก ใครจะให้ยืมปานนั้นเนาะ
จะพูดอะไรเลยคุณโสมมาเทียน
ไม่พูดนั่นดอก